สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZOUL Channel โอ้เปิดมายังไม่ทันไรจะพากันไปส่องซะแล้ว วันนี้อยู่กับเรา Need for Speed Heat วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดู 3 จุดยอดฮิต 3 จุดยอดฮิตฟาร์มเงินนะครับผมที่เพื่อนๆหลายๆคนนิยมหรือว่ายอดฮิตกันนะครับที่จะไปฟาร์มเงินเก็บเงินเพื่อที่จะมาแต่งรถนะครับซื้อรถคันใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับว่ามีจุดไหนบ้าง จุดแรกนะครับคือจุดที่อยู่หลังบ้านของเรานะครับใกล้ๆนี่เลยนะครับออกจากบ้านมาครับมาด้านหลังเลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นสนามแข่งนะ ซึ่งหลายๆคนนี่นิยมมากนะครับผมนิยมมาจุดนี้มากเพราะว่าฟาร์มง่ายไม่ไกลบ้านนะครับ เราลองไปดูกัน ตรงนี้เราจะมีเทคนิคในการฟาร์มนะครับตรงนี้นะฟาร์มเงินตรงนี้นะ โดยที่เราจะฟาร์มอยู่ด้วยกัน 2 ครั้งนะครับ ตอนนี้เห็นได้ว่าแต้มของเราเนี่ยอยู่ในเงินของเรานะครับอยู่ที่ 53,000 นะครับประมาณนะ 53,000 ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆนี้บางคนอาจจะเป็นประมาณนี้ครับ 23,000 เพราะว่า ความแรงของเครื่องยนต์นะครับหรือว่าตัวแต่งรถพวกนี้ยังไม่ถึงนะครับ รถเรายังไม่แรงพอนะครับมันอาจจะยังไม่ปลดล็อกให้นะครับ ตรงนี้นะครับผมนะแล้วของใครนะครับที่รถแรงแล้วนะครับจะได้เงินเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้ในการฟาร์มตรงนี้นะเพื่อนๆจะต้องเข้าไปแข่ง นะครับผม2ครั้งนะครับ ลองดูครั้งแรกอยู่ที่ 53,000 นะครับเข้าไปแข่งก่อน ทีนี้ครั้งที่2จะเห็นได้ว่าเงินจะลดลงมานะครับอยู่ที่ 40,000 นะครับ ครั้งแรกเราจะอยู่ที่ 53,000 ใช่ไหมครับ นะทีนี้ครั้งที่2เราจะแข่งอีกรอบนึงนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาเมื่อเราแข่งจบครั้งที่2เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราไปแข่งครั้งที่3อีกครั้งนะครับ ค่าเงินของเราเนี่ยจะลดเหลือแค่ 26,000 ตรงนี้นะครับให้เรากลับไปที่บ้านนะครับตรงนี้นะให้เรากลับเข้าบ้านก่อนนะครับ กลับเข้าบ้านเพื่อที่จะไปทำการรีเซ็ตนะครับ ทีนี้เรา กลับออกมานะครับ ลองไปดูซิว่า ค่าเงินจะรีเซ็ตให้หรือเปล่านะ ค่าเงินกลับมารีเซ็ตกลับมาที่ 53,000 เหมือนตอนแรกนะครับผม จุดนี้ก็คือเราแข่ง2ครั้งนะครับกลับเข้าบ้านแล้วก็มาแข่งอีก2ครั้งกลับเข้าบ้านนะครับก็จะเป็น ฟาร์มเงินได้ดีนะครับตรงนี้นะครับเป็นจุดยอดฮิต นะครับจุดที่1นะครับผม ต่อมาเราจะไปยัง จุดที่2นะครับ นะ ก็คือตรงนี้นะครับด้านขวานะครับขวาล่างตรงนี้ครับผม จุดกระโดดนะครับตรงนี้จะเป็นจุดจัมป์ นะตรงนี้ เราวาร์ปไปเลย ขับไปดูนะครับตรงนี้จะเป็นจุดยอดฮิตอีก1จุด นะ ที่เรามักจะมาฟาร์มเงินกัน ด้านหน้าจะเป็นจุดจัมป์กระโดดนะครับให้เรากระโดดแล้วเบี่ยงไปทางด้านซ้าย นะครับ มันจะไปลงที่เกาะนะครับแล้วมันก็จะรีเซ็ตกลับขึ้นมาเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากระโดดลงที่เกาะปุ๊บมันจะรีเซ็ตให้เลยเห็นไหมได้2ดาวเมื่อกี้ได้ 5,000 นะครับ ง่ายๆนะครับตรงนี้นะครับ เป็นอีกจุดยอดฮิตนะครับที่นิยมมาฟาร์มเงินกัน นะครับถอยมาก่อนรถบางคนบอกว่ายังไม่แรงนะครับถอยมาก่อน โอเค ต่อมาเราจะไปยังจุดที่3นะครับผม นะตรงนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นสนามแข่งตรงนี้เลยนะครับ4สนามติดกัน นะครับผม ตรงนี้จะเป็นสนามยอดฮิตนะครับที่เพื่อนๆจะรวมตัวกันเพื่อมาแข่งนะครับแล้วก็จะได้เงินนะครับ นะตรงนี้เลย นี่นะครับ จุดฟาร์มเงิน4สนามนะครับตรงนี้ 76,000 นะ 62,000 54,000 ตรงนี้ 69,000 นะครับผมอันนี้เยอะสุดละ 76,000 นะสนามอันนี้โซนิกนะ เทสเลย ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆจุดฟาร์มของเราทั้ง3จุดนะครับ3สถานที่นะครับที่เราจะไปหาเงินกันนะครับ จุดแรกก็คือจุดที่อยู่หลังบ้านของเรานะครับโดยการวนนะครับแข่ง2ครั้งนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็ค่อยไปแข่งต่อนะครับจุดที่2นะครับสถานที่ที่2ก็เป็นจุดที่กระโดดนะครับกระโดดลงเกาะนะครับ กระโดดลงเกาะแล้วก็มันจะ reset ให้นะเพื่อนๆก็จะได้วนต่อเนื่องนะครับ จุดที่3ก็จะเป็นจุดที่เพื่อนๆจะมาแข่งรถกันนะครับเบื่อกันแล้วนะมาแข่งรถกันนะครับชวนเพื่อนๆมาแข่ง4สนามใกล้ๆตรงนั้นเลยนะครับผมแล้วก็วนกันไปนะครับ ก็ได้เงินเยอะอยู่นะครับตรงนั้นนะครับสนุกด้วยนะ ทีนี้เพื่อนๆก็ เลือกเลยนะครับต้องการแบบไหนบางทีเบื่อจุดที่1ที่2ก็มาเปลี่ยนที่3นะครับเบื่อ3ก็ไป1 2วนกันไปนะครับก็ปั๊มเงินฟาร์มเงินเพื่อที่จะมาซื้อรถนะครับแล้วก็นำมาแข่งกันแต่งสวยงามนะครับ สุดท้ายนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับเพื่อที่จะได้ทำผลงานต่างๆแนะนำรถหรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับให้กับทางเพื่อนๆ Need for Speed Heat ของเราต่อไปนะครับขอบคุณครับ